ผมอยากจะรู้จริงๆเนี่ยหน้าถัดไปด้วยว่าไอ้เรือดำน้ำเนี่ยมันจะซื้ออีกไหม นะครับที่ปีที่แล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับคัดค้านแล้วก็ไม่ได้ซื้อปีนี้มาอีกแล้วครับ โควิดคนกำลังจะอดคนตายทุกวันคนอดตายเศรษฐกิจเดือดร้อนโควิดเอาไม่อยู่ ปี65ครับ กองทัพเรือครับได้งบประมาณ 41,300 กับ 7 ล้าน ผมไปดูครับ นี่ครับโครงการเสริมสร้างหน้าถัดไปครับโครงการเสริมสร้าง กำลังกองทัพที่ผูกพันปี 2000 ปีงบประมาณนะครับ ผูกพันตามมาตรา 41 เนี่ยปี 65 นะครับ ตั้งไว้ 4,854 ล้าน ก็คือตั้งไว้ซื้อเรือน้ำจีน2 ลำนั่นแหละ เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ ปี 2565 ซึ่งได้ผ่านครม.ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา และท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยท่านชวนเนี่ยได้กำหนดวันประชุมละ 31/12 นะครับวาระ1งบปี 65 คราวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยชี้ให้เห็นครับว่า รัฐบาลครับคุณจัดงบยังไงครับ ดูงบกระทรวงสาธารณสุขปี 65สิครับเนี่ย ได้ลดลงจากปีที่แล้วอ่ะ ปี 64 กระทรวงสาธารณสุขได้งบประมาณไป 158,000 ล้าน ปี 65 เนี่ยโควิดกำลังระบาดหนักนะครับคนตายทุกวัน คนติดเชื้อเดี๋ยวนี้นะครับ3 วัน 10,000 เฉลี่ยคนตาย3 วัน 101ครับ ปี 65 งบกระทรวงสาธารณสุขได้ลดลงครับ จาก 158,000 ล้านเหลือ 153,000 ล้าน เราที่แปลกไหมครับว่าเปรียบเทียบอีกครับ กระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ต้องได้งบมากที่สุดเพราะว่าคุณจะต้องมาสู้กับโควิดนะครับ แต่พลเอกประยุทธ์ครับ ไปจัดงบให้ กระทรวงกลาโหมครับดูสิครับกระทรวงกลาโหมเนี่ย ถัดไปฮะหน้าถัดไป กระทรวงกลาโหม ปีนี้ครับได้งบไป 203,000 ล้านครับ มากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย 50,000 ล้าน ซึ่งเป็นไปได้ไงครับ ในภาวะโควิดคนกำลังเดือดร้อนครับ แทนที่ว่าจะจัดงบสาธารณสุขมาช่วยรักษาชีวิตคนกลับไปจัดงบให้กระทรวงกลาโหม 203,000 ล้านสาธารณสุขได้ 153,000 มากกว่า 50,000 ล้านนะครับ และมาดูดิ ผมอยากจะรู้จริงๆเนี่ยหน้าถัดไปด้วยว่าไอ้เรือดำน้ำเนี่ยมันจะซื้ออีกไหม นะครับที่ปีที่แล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับคัดค้านเราก็ไม่ได้ซื้อปีนี้มาอีกแล้วครับ โควิดคนกำลังจะอดคนตายทุกวันคนอดตายเศรษฐกิจเดือดร้อนโควิดเอาไม่อยู่ ปี65ครับ กองทัพเรือครับได้งบประมาณ 41,300 กับ 7 ล้าน ผมไปดูครับ นี่ครับโครงการเสริมสร้างหน้าถัดไปครับโครงการเสริมสร้าง กำลังกองทัพที่ผูกพันปี 2000 ปีงบประมาณนะครับ ผูกพันตามมาตรา 41 เนี่ยปี 65 นะครับ ตั้งไว้ 4,854 ล้าน ก็คือตั้งไว้ซื้อเรือน้ำจีน2 ลำนั่นแหละ นะครับ ก็จะผูกพันไปเรื่อยๆนะครับ65 66 67 68 69เนี่ย ก็คือสรุปครับ คนไม่มีกินจะอดตาย แล้วก็มีคนฆ่าตัวตายนะครับคนตายจากโควิดทุกวัน โรงพยาบาลไม่มีที่จะรักษา แต่ พลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นผอ.สบค.นะครับกลับไปให้ความสำคัญกับ กองทัพในการจัดซื้ออาวุธครับ แล้วเห็นไหมครับอสม.เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ไม่มีเงินต้องไปให้ครูแก้วไปหาเงินจากมหามิตรของครูแก้วไปซื้อประกันชีวิตให้ ทำไมเนี่ยคุณไม่เอาเงินพวกนี้เนี่ย มาดูแลแพทย์บุคลากรทางการแพทย์อสม.นะครับด่านหน้าเนี่ยที่เขาจะต้องสู้นะครับคุณกลับไม่มีเงิน ตรงนี้เนี่ย เปิดสภาเนี่ย คุณประยุทธ์ไม่ต้องหนีอย่าหนีไปไหนแล้วกันอย่าหนีผมออกไปไหนแล้วกัน ผมนี่แหละจะซักฟอกคุณเอง นะครับเวลาผมอภิปรายเนี่ยช่วยกรุณามานั่งฟังหน่อย นะครับแล้วบอกว่าฝ่ายค้านไม่มีข้อมูล อันนี้เพิ่งแค่น้ำจิ้มครับเดี๋ยว ไว้รอเปิดสภาก่อนนะครับ อันนี้แค่น้ำจิ้มเพิ่งฉายยังมีกองทัพบกกองทัพเรือโทษนะกองทัพบกกองทัพอากาศอีกที่ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยนะครับ วันนี้เอาเนี่ยละ3 เรื่องใหญ่ๆก่อนนะครับ สื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับ มีไหม เดี๋ยวเนี่ยจะชี้ให้ดู เนี่ยกรณีครูแก้วชัดเลยนะครับ ขอ รูปครูแก้วนะ อีกรูป เนี่ย นี่ครับเนี่ย ขอขอบคุณ มวลมหามิตรทุกท่าน ก็คือมวลมหามิตรของครูแก้วเนี่ย ที่ร่วมกันสร้างขวัญและกำลังใจมอบประกันชีวิตจากภัยโควิดให้กับนักรบด่านหน้าอสม.นครพนมทุกคน นายสุประชัยโพสุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ถือว่าครูแก้วเนี่ยนะครับ เป็นประมุขนะครับ ของฝ่ายนิติบัญญัติ เงินเนี่ยนะครับอสม.นครพนมทุกคนเนี่ยมีประมาณ 14,000 คน ประกันชีวิตคนละ500 บาทก็เป็นเงิน7 ล้านเนี่ย ครูแก้วเนี่ยท่านต้องมีจริยธรรมขั้นสูงครับเพราะว่าท่านเป็นรองประธานสภารองประมุขรองจากท่านชวน ท่านต้องมาเปิดเผยครับว่าเงิน7 ล้านเนี่ยมวลมหามิตรของท่านเนี่ยชื่ออะไรบ้าง นะครับ มีผลประโยชน์ทับซ้อนไหมท่านต้องโปร่งใสครับเพราะว่าขณะนี้สภากำลังมีการก่อสร้างสภาอยู่นะครับมีบริษัทไปขายเครื่อง ไอทีนะครับพวกอุปกรณ์ไอทีต่างๆในสภาอยู่ ร้านอาหารก็ผูกขาดอยู่เนี่ยต้องมาเปิดเผยนะครับจะมีชื่อพวกนั้นไม่ได้นะครับมันต้องโปร่งใส นะครับไม่ใช่ว่า พวกนั้นมาเป็นมวลมหามิตรไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ได้ ขอเปิดคลิปหน่อยเปิดคลิปหน่อย เปิดคลิปครูแก้วหน่อย คือจะยืนยันไงว่าเรื่องนี้เนี่ยผมมีหลักฐานไม่ได้พูดลอยๆ นะไม่ใช่ว่าเอาแค่รูปครูแก้วโพสต์ Facebook มานะครับ
ก็คือทางท่านสุภชัยโพสุนะฮะ ซึ่ง ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ของจังหวัดนครพนมและก็มีความห่วงใยพี่น้องอสมในพื้นที่ทุกคนนะฮะทุก
นี่ผู้ว่านครพนมนะ
ตำบลหมู่บ้านนะว่าเป็นด่านหน้าแล้วก็มีความเสี่ยงนะฮะท่านก็มีแนวคิดที่จะไปรวบรวมกัลยาณมิตรของท่านนะครับในการที่จะมาทำ
นายไกรสอนเนี่ย
ประกันโควิดให้นะครับ ฟรีนะฮะโดยสุนะฮะท่าน
ฟรีนะ ทำให้ฟรี
ร่วมกับสมาพักพวกของท่านเนี่ยท่านเป็นคนออกให้
นะครับ ครูแก้วมาทำให้ฟรีนะไม่ได้เอาเงินหลวงนะ
นะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับ การรับประโยชน์นั้นก็เป็นเรื่องของอสมที่จะระบุว่าจะให้ใครรับประโยชน์นะแต่อสมเนี่ยไม่ต้องเสียเบี้ยประกันเองพูดง่ายๆจะมีคนออกตังค์ให้ นะครับแล้วก็เรื่องผลประโยชน์เนี่ยก็มีทั้งเรื่องว่าหากติดโควิดจะทำยังไงระหว่างรักษาจะทำยังไง ถ้าเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดผมก็จะได้แจ้งนี้ลงไปอีกทีนะฮะพี่น้องอสมก็คอยติดตามจาก ท่านสารรายละเอียดส่วนเรื่องของนั้นท่านก็เป็นคนที่อยู่ด่านเสนอวันนี้ว่าอยากจะให้ท่านทำให้ครอบคลุมถึงท่านมีอะไรเพิ่มเติม
ผมมีความเห็นว่า นักรบด่านหน้าที่มีความข่าวจากเข้าไปในเชิงลบ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครูแก้ว
นะครับไอ้นี่ขออนุญาตไม่บอกว่าที่ไหนอย่างไร
ครูแก้วเนี่ยเป็นคนยืนยันเองนะ
แต่ที่ใจของเขาเลย บอกว่าวัคซีนไม่ได้กลัวไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดก็เรียกร้อง เฟซนิวอะไรมาเขาส่งก่อนเพื่อนเลย
แล้วครูแก้วเนี่ย
นะครับ ผม
กับผู้ว่านครพนมเนี่ยยังจะไปซื้อประกันชีวิตเนี่ยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครพนมอีกนะครับ ไปเอาเงินที่ไหนมา ครูแก้วต้องชี้แจงครับ พอละ ของบประมาณหน่อย งบประมาณปี65ของกระทรวงสาธารณสุขเห็นไหมครับ 153,000 ล้าน ปี64เนี่ย 158,000 ล้าน ลดลงไป 5,000 ล้านอ่ะมันมีที่ไหนคุณจัดงบประมาณยังไง ปีนี้เนี่ยโควิดมันปี65มันต้องหนักกว่าดิ ถัดไปครับ พอมาดูงบกลาโหมเนี่ย ปีที่แล้ว 214,000 ปีนี้ก็ยังได้ 203,000 ใช่ไหมแทนที่ว่าคุณจะลดงบกลาโหมเนี่ยไปใส่สาธารณสุข นะครับสาธารณสุขมันควรจะเป็น 200,000 กว่าเพื่อรักษาชีวิตคน นะครับ เพื่อ เรื่องเครื่องช่วยหายใจยา เตียง นะครับห้อง ICU ต่างๆกลับเอามาซื้ออาวุธนะครับ กลาโหมเนี่ยจะได้มากกว่าสาธารณสุขเนี่ยเป็นไปได้ไงมากกว่า 50,000 ล้าน นะครับ ไปดูกองทัพเรือดิ กองทัพเรือครับแทบไม่ต่างเลยปีนี้ก็ 41,000 กว่าล้าน ถัดไปเลยครับ เรือดำน้ำเนี่ยมาอีกแล้ว 4,800 กว่าล้านผูกพันนะครับมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 25,000 ล้าน2ลำอ่ะ ก็ผูกพันไปเรื่อยปีนี้ 4,800 ปีหน้า 7,900 ปีถัดไปนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละ คือสิ่งที่ฝ่ายค้านเนี่ย เปิดสภามาเนี่ยงบประมาณวาระหนึ่งนี่แหละ31 12นี่แหละนะครับ พลเอกประยุทธ์มาฟังให้ดีแล้วกันเพราะว่าแกรวบอำนาจไปหมด นะครับรัฐมนตรีกลาโหมแกก็เป็นพสบคแกก็เป็น นะครับความมั่นคงแกดูหมด ไอ้แรงงานเถื่อนเข้ามาอีกอ่ะผู้ว่าสมุทรสาครเป็นคนพูดอะว่าแรงงานเถื่อนเข้ามา แล้วแกปล่อยเข้ามาอีกได้ไง ไอ้ที่คลัสเตอร์ทองหล่อตอนนี้ก็ยังเอาไม่อยู่อยู่เนี่ยนะครับปล่อยพวกแรงงานต่างด้าวเข้ามาอีกแล้ว นะครับ ครับ มีคำถามอะไรไหมครับ ไม่มีก็ขอขอบคุณครับ นี่ สสโต้งจะชี้ให้ดู นี่ ไม่ใช่ นี่ครับนี่ คือเขาไม่เขียนว่าเรือดำน้ำตรงๆหรอกเขาเขียนบอกว่าที่ผูกพันตามสัญญาตามมาตรา 41 นะครับเนี่ย มันทั้งหมด3ลำใช่ไหมซื้อไปแล้วลำหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ย 45,000 ล้านมันจะมี ที่จอดเรือดำน้ำมีอุปกรณ์ทั้งหมดน่ะ 45,000 นะครับเนี่ย ไอปีที่แล้วเนี่ยที่ผมคัดค้านไว้เนี่ยพรรคเพื่อไทยคัดค้านไว้เนี่ยนะครับเขาก็มาตั้งใหม่ปี65 4,854 ล้านนะครับ แต่เขาไม่เขียนไงนะครับ อันนี้แหละ ครับ ขอบคุณนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ